สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนเนาะ พบพ้อกับซ่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกับซ่องน้องสาวหล้า
<laughs> เพราะว่าเขยหล่ากับน้องสาวหล้าเป็นคนถ่าย ตอนนี้เฮากำลัง
ลงมาเอาควายเข้า
ขุดกบพี่น้อง
เห็นฮู
สบายดี FC ที่ฮักแพงเนาะ ซ่องน้องมินนี่คือเก่าพี่น้อง
แต่ว่าจักสิ
จักสิฮูหยัง
จักสิฮูหยัง
แต่ว่าติงแล้วยึกๆ ติงยึกๆ ก็
คือเสียงงู
เนาะ คันติงยั่วๆ คือเสียงงู จักเด้องู ข่อยบ่เคยเห็นมันติงยั่วๆ จักเทื่อ
ติงได้
กะปูบ่จัก
นี่ทางเทิงนี่เป็นหนังดึกๆ ดึกๆ ข่อยก็บ่กล้าจก
เฮ้ย
จกไปเลย จกเลย จก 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 เร็ว นี่ นี่ เจ้าเบิ่งดูนี่ นี่
จกเถิน คันสิจกก็ได้
มันบ่กล้าอันนี้
อย่าเข้าไปใกล้ จักหน่อยมันโผล่หัวมา บัดสิแล่นบ่ทัน เอ้า
เตรียมเล่นแล้ว
มาลัดอีก
จกฮูให้แน่
จกฮูให้แน่
กบน้อยเนาะ
จัก
นั่น
กบ โอ้ย มา มาสิจกเอา
จะจกดู
มาสิจกเอาเลยพี่น้อง เฮาบ่ได้เยียะเด้อเฮานะ คันพื้นมาเลย โอ้ กบเฒ่าอีก คืนนี้ฝันว่าไปขุดกบ ได้แต่กบเฒ่าๆ พุ้นน่ะ กบเฒ่า โอ้โห โหดอีหลี
กบ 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 กบ
หมานแล้วพี่น้อง เขยหล่าฮูแรกแหกหมาน
โอ้ ข่อยขุดจน
บ่เกี่ยวแล้ว เฮาเป็นคนจก ตะเว็นกำลังขึ้นนะพี่น้อง บรรยากาศโคตรดีเลย ตะเว็นกำลังขึ้น
ตะเว็นกำลังขึ้น มันคือไกลแท้ค่ะ
เอามาละมี ยังสิเอาไปเล่นอยู่
คือว่ามี มันไปอยู่
เฮ็ดให้มันหมาน หมาน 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 หมาน
โอ้ ตัวใหญ่ได้เนาะ คันเขยหล่าเฮ็ดแล้วตัวใหญ่โลด ให้มันดมให้ก็เรียกแล้วมันสิเฮ็ด
จิบจิเลย ถึงมาเอากบข่อย หนูน้อยเป็นตากล้องให้บาด
นี่ นี่ อ๋อ แม่นแล้ว หนูน้อยบ่ได้เป็นตากล้องให้ เพิ่นเป็นตากล้องของเพิ่น
เออ ลืมเนาะ
โอ้ย เจ้าก็ได้
ลืม
ไหน คือน้อยแท้
ฝันเมื่อคืนเนาะ ไปดำ
เออ บ่ได้ไปดำ
ขี่เฮือ
ขี่เฮือไปทางใด
ขี่เฮือไปดำนาผักโขง
เออ ใครสิจ้างดำนาแซงบ่
ขี่ไปขี่เฮือมันเป็นแพเฮ้ย
มาก่อนนี่
แพนี่เลย
เออ เรือแพบ่
เป็นแพ
เบิ่งจูเนียร์
จูเนียร์สิมาบ่
เออ เอาแม่เฮ้ยนี่
บ่ อยู่ในขี้มัน
เอาบ่
มาใกล้ๆ นี่
มากินตามธรรมชาติพี่น้อง อาหารตามฤดูกาล
อยู่ด้วยก็เว้านำ
ได้จักโตแหละ
ได้หลายเลยลูกเอ๋ย
คือกบใหญ่นำ
กบใหญ่เคยหลาขุดได้ โอ้ย ภูมิใจ
แม่ติ้งขุด
จริงบ่ บ่แม่นข่อยบ่ ลอย
เจ้าเป็นคนจก
ข่อยนี่เป็นคนจกนะ ฝากเบิ่งฝากชมแน่เด้อพี่น้อง ช่องน้องมินนี่ อย่าลืมฝากเบิ่งฝากชมหลายๆ เบิ่ง อย่าข้ามโฆษณาพร้อมเนาะ
ตอนนี้กำลังวิกฤตแฮง
นี่กูสิไปเก็บขี้ควาย
มันหัวเจ้าเลยบ่เอาข้าวให้มันกิน มันกินขี้ควาย อีลอยเลยบ่เอาข้าวให้มันกิน มันก็เลยกินขี้ควาย
นั่นน่ะมันติงติงอยู่นะ
เก็บ
เอาไผเห็นไผเก็บค่ะวะ
เออ ข่อยบ่เห็น โอ้ย โอ้โห ตัวใหญ่พี่น้องนี่
เอาไปดูดเล่นเนี่ยแต่ยังน้อยนะ
เออ ดูดให้มันดูดกันดิ แต่มันช่วงนั้นมันตัวใหญ่ เขาเอาแบบช่วงเดือน 6 เอาตัวใหญ่ กับพวกแมงขี้หมู
บ่ได้เล่นไปเสือมันกิน
ปะสิเนยอีกูซี่นี่ไปนอนดมก้นจะอยู่
โอ้ย ก้น อยู่ไส ก้นข่อย
เลย
โอ้ย มันเหม็นดากปะกินแล้ว
เหม็นอะไรมันคือดม
<laughs> มันไปนอนดม
อร่อย
เนาะ
เป็นหลายเด้อ
หลายเด้อ มันยังหลายนะ มันยังบ่น้อย ปีนี้หลายยังว่าปีนี้ ป๊าด
เจ้าเอาตัวน้อยออกเลย
ปีนี้หลายพี่น้อง กันจุจี ปีนี้ ปีแล้วนี่บ่ได้หลายเด้อน้อยเนาะ ปีนี้คือว่า
ปีแล้วนี่อึดอยากกินกันเนี่ย
ไปหาแต่ละเทื่อนะ โอ้ บ่พอหกขวบ ปีนี้โอ้ เหลือกินไปหาแต่ละเทื่อ
เบิด ก้อยมาส่องมึงใกล้ๆ ดู มีกบใหญ่
กบใหญ่จักตัว
ตัวหนึ่ง ไป
สองตัวบ่จัก
ตามมา
ตามมา ตามมา
จิ้วจิ้วจิ้ว
อื้อหือ ขี้เหม็นๆ คือบ่มีลอย
จัก
เออ คุยนี่คือบ่มี
อีกูจี้นะมาไปกินแต่ขี้ควาย
เออ มันอยู่ดินคุยนี่ ให้มันกินเลยนะ เนี่ยมันบ่เปลืองอาหาร กินขี้ดินเนาะ กินขี้ควายเนาะ
มันว่าช็อกโกแลต
เออ อีลอยก็บ่กินคือมันเบิ่ง
มันบ่
ว่ามันช็อกโกแลต น้องกับเอื้อยก็กินนำกันเหรอวะ
บ่
ขาดครึ่ง
ขุดลง
ก็เลิกมันจังว่าขาดครึ่ง
มันเลิกก็สิขาดครึ่ง จะขุดลงพอสำห้าม
มันก็เลยขาดครึ่งบ่
เอาหลายๆนะ มันดิ้ง คันอยากกินหลายๆนะ
เจ้าสิกินอยู่
ข้อยสิกินแต่หมากสีดา
คือบอกพ่อจะไปขึ้นห้อง
<laughs>
หมากสีดาอยู่ไสล่ะ
ต้นมัน
อ๋อ ก็ต้นเจ้าของนั่นแหละ
บ่ซินเอ้ย มันไปนอนข้างตีนเจ้าอีกเลย กูซี่นะ
มันหอมตีนข่อย
<laughs> ควายไผ
ยังแล้ว
ไผอันนี้เฮ้ย
ไผ
อีตู้บ่
จักเป็นบ่ควายเฮาก็ควายเขา
ไปเห็นไปเก็บเขา
เออ เอา นี่นะก็สิเอา
เจ้าสับ
ก็นั่นแหละยังหลายๆ พี่น้อง
มากเลยเนาะ
เออ คือตอนแรกคือว่าสิบ่มี บ่ได้ว่าขุดเอาไว
ทำไมทิ้งควายถึงใกล้ๆนะ
เจ้า เออ หม่องเขาเจ้าผูกควายบ่ เห็นงัวเห็นควายครบอยู่เว้ย
โอ้ ตรวจเบิ่งแต่เช้าๆ
บ่แม่นอีตู้ดอกนั่นน่ะ
ย่านว่าเขาลักไป ยังครบอยู่
ป้านี่งัวเจ๊ดำ
เล่นเอาซะเหงื่อแตกเนาะ
จะถึง รปภ.
มาที่นี่จะ
ถึงตำรวจบ้านเลย รปภ. ใช่ ตำรวจ ไป คือเอา
ให้
ทางไหนลอยไปนี่
ค่อยมา ไปเถอะ
ไปเฮ้ย ไปทางใด
ไปอย่างทางหน้าแต่ว่า
คือบ่เห็นผี
กูซี่นอนอยู่นั่นบ่นั่นน่ะ
กูซี่มาเด้อ
ลูกเด้อ นี่น้อยกุชชี่ อุ้ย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  กุชชี่ กุชชี่
เออ เขาอยากกินน้ำไข่
เห็นแม่อยู่ลูก
เห็น ไผสิได้ก่อนกัน
โอ้ย มันก็ต้องข่อยอยู่แล้ว
บ่เห็นในไสว่ามื้อวาน ลอย เฮาเห็นเขียด
ข่อยบ่ได้แนมเบิ่งนำเจ้าเลย ปลาแตกแม่นอีหลี ได้
สิอึดหยัง
สิอึดหยัง
แนวไปบ่เป็น
แนวไปบ่เป็น
ปลาแดกเอ้ย
ปลาแดกเอ้ย อีกุซี่ก็อยากไปจกฮู
ขุดกบอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
ไผจกไผได้เด้
อ ฮูมันคือสั้นลงแท้ อีเทิงอยู่บ่
ไผขุดไผได้เด้อ โอ้โห สิจะกิน บ่สิกึดบ่ได้ บ่สิบ่ได้กิน ตุ๊บ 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 แต่มันจะตาย โอ้ย จิ๊บ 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 เปะ เปะ เอ๊ะ
บ่เถิงเท่าไหร่
ไม่ใช่
สิมาถ่ายข่อยหยัง ข่อยบ่ได้มีหม่องใส่
อ้าว
เอา
กบไม่ใช่ละอยากโต
เดียวนะกบ
นี่กูสิก็อยากไปขวดนำ
เลย
สับมันซะ
สับแล้วนี่ก็เห็น
มาหาเอาขามาไก่ เพิ่นก็ขวดมาดิ เดี๋ยวมึงแล้วก็ขวด ทางนั่งซะแล้วก็ขวด นี่มึงอ่ะ กูต้องก็ไปเห็นนะ
ดึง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 กึบ
กุจิ กุจิ อ่ะ อ่ะ กุจิ อ่ะ ไว้ดูไม่ได้เลยอยากเก็บนำ
น้อย เขาอยากมีหมากพริกกินอยู่ พริกดิบนั่นไหน เจ้าคือบ่ถาม วิน เจ้าของสองขานแล้วว่าซั่น
เมื่อยจับ
นี่กบๆ เฮาพี่น้อง
<laughs> กดตัวใหญ่นะ
มันๆ พี่น้อง ป้าโต
10 โต โหดจัด
ผู้ ใช่เฮ้ย ว่าเขียดได้เป็น 20 เป็น 30
น้ำมันเต้นเขาอีกที น้ำมันเต้น น้ำมันเต้น
เก็บเขาที่ลูก
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ไม่ ไม่ ไม่เอา
บ่มีสัญญาณ
อาหารบ้านนาค่ะพี่น้องเอ้ย
มีเขียดได้นะสิเด้ย โอ้ย ไปหอดคุณ นั่นน่ะ ยุกยิกยุกยิกอยู่ร้อยตัวเขียด หัวเขียด
ลอยลอยไปจกเด้อ เอา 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 งู งูบ่จัก ฮ้องอีกิฟซี่มา อย่าให้มันเมือนะ บ่แท็กเด้อ ข่อยสิเฮียนให้มันย่าง
มาขุดดู เด้อ ป้าดามาขุดเด้อ
อย่าอุ้มมัน เฮียนให้มันย่าง บ่
ดำ
ลอยเก่ง
อุ้ย มันนอนแล้วนะ มันขี้ข้านก็ได้ ข่อยสิมาเก็บของ
ปิ้นว่าคันเจ้าบ่นอนสิถืกหมากกอกล่ะ จะได้ยินอยู่
มาแล้วพ่อจ๋า โกโกวาที่เจ้าบ่อยากใจ มาแล้วพ่อจ๋า ที่โกโกวาที่
มาเร็ว มาเร็ว ไปละพี่น้องจ้า ฝากเบิ่งผาส้มหน่อยเด้อจ้า ไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า
มันบ่มาแล้วมันนอน
ยังเฮ้ย มันๆ มื้อนี้ได้ทั้งกบทั้งเขียด
ทั้งแมงจุดจี